I ain't like no one you met before. I'm running full front when they're all running for door. And I won't sit down, won't back out. You can't ever shut me up, 'cause I'm on a mission and I won't quit now.
เอาละฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่
เอาละฮะยินดีต้อนรับเข้า สู่
Anime Fighting Simulator นะฮะมาอยู่กับผมนะครับ
Level Fighting Simulator นะฮะมาอยู่กับผมนะครับ
เต๋าหน่อย
เต๋าหน่อย
วันนี้เราจะมาดูอัปเดตใหม่นะฮะเป็น
วันนี้เราจะมาดูอัปเดตใหม่นะฮะเป็น
ปราณนั่นเองซอสไตล์นะเป็นของอันนี้นะยายบ่านะท่านผู้ชม
ปรานั่นเองเขาสไตล์นะ เป็นของอันนี้นะยายบาทนะท่านผู้ชม
มาดูกันนะครับ
ดูนะครับ
มาดูกันในเกมจะเป็นไง
หาแมปไม่เจอ
ผมเป็นคนรีวิวระดับที่2 นะ
คนรีวิวระดับที่2
<laughs>
หาแมปไม่เจอ
ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเกมกันแล้วนะฮะ คือหมายพี่สองช็อต หมายพี่สองช็อต แสบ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 
ช็อต ช็อตเหรอ
เมื่อกี้ ตอนนี้มีซาวการเข้าเซิร์ฟด้วยว้าว วิธีหาปานของแบบนี้ก็ง่ายๆ ปิดซาวก่อนเดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์ ไม่อยากโดน ผมก็มาอยู่ใน Anime Fighting Simulator นะ ตอนนี้เป็นปานนะ ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผู้ชม ตอนนี้ผมมีอยู่10 trillion นะที่ผมไปแอบฟาร์มมานะ ก็ฟาร์มเล่นๆไปงั้นฟาร์มๆนะไม่มีอะไรทำวิธีซื้อนะฮะ ให้คุณมองไปที่ก่อของ150 ล้านต่อยนะ นี่นะฮะฝั่งนี้ หลังจาก ด้านหน้าของฝั่งจักระนะ ให้ตรงมาเลย ตรงมาฝั่งนี้ มันจะอยู่ซ้ายมือนะ ที่สองลองยังสอง นี่นะฮะ จะเป็นตรงนี้นะ วิธีสุ่มก็กดเข้านี่นะ ใช้1,000เพชรเหมือนกันนะฮะ สุ่มในการตอนนี้ผมก็ได้มาเป็น ปานสายฟ้านะท่านผู้ชม กดเลขศูนย์จะเป็นการเรียกนะดูทุกคน ตอนนี้มี
ว้าว
นะ นี่นะฮะท่านผู้ชมซอสไตล์ มันจะใส่เสื้อคลุมเข้าไปนะฮะ ปานสายฟ้าอะไรอย่างงี้ปาน กดเลขศูนย์นะฮะ นี่ฮะ เอเปกว้าพี่สองอยู่ไหนพี่สอง
พี่ส่งยังไม่เข้าเลยจ้ะ
รอพี่สองนะฮะ ตัดไปตอนพี่สองเข้ามานะฮะ เอาละฮะ ตอนนี้พี่สองก็ได้เข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะฮะ เราจะเป็นรีวิวใน skill แรกของ ปานอัศนีนะ ที่ท่าว่า Thunderclap นะ เป็นการ flash charge นะ ลงมาชั้นสองลงมา มุยมุยมุย
ไม่ใครช็อตวะ
ไม่รู้ดิ มานี่มานี่มานี่สอง อยู่ไหนวะ นี่ดูนะฮะ skill Z จะเป็นท่าแบบนี้นะ จะเป็นการพุ่งผ่านใส่นะอย่างนี้เดี๋ยวดูใหม่นะท่านผู้ชมมันไม่ตรงนะ
ไม่พี่ช็อตชิบหาย
จังเลย นี่นะจะเป็นการฟันแบบนี้นะฮะทะลุตัว แรงอยู่นะถ้า
เฮ้ยเอ้ยมันดีนมันดินจังวะมันดินจัง
อะไรมันดี
มันดินจังวะ
แรง <laughs> ต่อไปนะฮะ skill X Thunder Swarm นะเป็นสายฟ้าป่าสายฟ้านะ เป็นการสายฟ้าไปข้างหน้าเป็นคลื่นสายฟ้านะ skill X นี่นะฮะเป็นคลื่นสายฟ้าเส้นตรงอู้แล้วมันก็ช็อตด้วยโอ้โห น่าเกลียดมาก skill <laughs> บอกตรง แต่มันเลี้ยวไม่ไกลนะเดี๋ยวมาดูใหม่นะพี่สองมาลองกัน มาดูกันนะฮะวงมันจะใหญ่แค่ไหนมาดูกัน
รุย
ใหญ่อยู่นะประมาณนี้นะฮะเท่าเมาส์ผมชี้ ถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะสำหรับใครที่เยอะๆต่อไปนะ skill C นะฮะ skill สายฟ้าหกทบนะ เหมือนที่พระเอกไอ้มันชื่ออะไรวะสอง ชื่ออะไรวะ เซนจิสึใช้อิโนสุเกะแมว
อินุสึกวย
มาดูกันนะฮะถ้าหกทบเฮือ64 ล้านซีเรียส skill มวลลม
อีซี่ ไหนลงมาสิ โอ้จะวิ่งอ้อมทำไมเสียเวลา
skill C หกทบ
เดี๋ยวหกหกทบหรือฟันอันเนี้ย
เด้งไงเหมือนในการ์ตูนหน่อยเห็นป่ะ ก็ทำมาดีแค่ไหนแล้ว ปานต่อไปนะฮะ ปานต่อไปนะฮะมาดูทรงกันนะฮะปานต่อไปจะได้ปานอะไรนะฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ปึ๊ก ได้ปานน้ำนะฮะท่านผู้ชม อยู่เกาะเวล150 ล้านต่อยอ่ะสอง ดูปานไฟนะฮะเอ้ยปานน้ำนี่ครับจะได้กิโมโนน้ำมานะท่านผู้ชมเป็นของลุงทอโดโรกินะ จะเป็นแบบนี้นะ กิยูก็เคยใส่หรือเปล่าเห็นเคยเขาบอกกันอยู่นะ
อ๋อ
เอาละฮะมาดูที่ skill Z กันนะฮะชื่อท่าว่า คลื่นตัดน้ำนะ
คุณได้ปืนน้ำที่ขัดได้ skill น้ำ
มาลองกันนะฮะ skill Z นั่ง นี่ให้เป็นเส้นตรงไปเลยไม่ค่อยแรงเท่าสายฟ้านะท่านผู้ชม สายฟ้าจะแรงกว่า นี่นะฮะเป็นเส้นตรง ต่อไปนะฮะ skill X จะเป็นกรงล้อน้ำนะแบบนี้
เฮ้ยขอโทษ
จะตายเหี้ย กรงล้อน้ำนะท่านผู้ชมแบบนี้ นี่นะตรงล้อน้ำอู้ทำเหมือนจริงอยู่นะ skill X เหมือนจริงมากเอฟเฟกต์ ดูดิท่านผู้ชม ดูดิ เท่มากถ้ามีแบบไหนทำแบบนี้ผมจะไปเล่นเลยนะผมบอกเลยนะ แบบที่มันเป็นแบบนี้ผมชอบมากเลย
ยกเว้นโลกูนไอ้ยยกเว้นโลสเลเยอร์
เออเป็น โรไซเยอร์ ต่อไป skill C นะฮะคลื่นน้ำตกนะฮะ จะเป็นการทำคลื่นแบบนี้นะเป็นวนๆนะ คลื่นสงบนิ่งดิชื่อท่านี้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ท่านี้ไม่มีในเมะหรือเปล่าสองหรือว่าเป็นท่าแบบอันนี้หมุนวะ
ไม่เมื่อกี้ไอ้ยมันใช่ท่านี้เหรอมันตอนแรกผมเห็นโดนผมใช้มันเป็นอันนี้นี่ มันเป็นแบบว่าไอ้แบบน้ำพุ่งไปอ่ะ
เหรอ
เอ้ยแต่มันเป็นเหมือนว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าเอาหยดน้ำค้างว่าหยดน้ำค้างอ่ะ
หยดน้ำค้าง
หยดน้ำค้าง
ทำลิเทียมอย่างนี้ดูท่านะฮะท่า
เออ
C นะฮะดูใหม่ดูดาวเมจแรงไม่ไปดูกัน พี่สองขึ้นมาพี่สอง
ขึ้นไปไหน
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละ กด C 27 trillion นะผมไม่ได้อัพค่าดาบเยอะมากนะ
ไม่ได้อย่าเรียกว่าอัพไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝึก
ต่อไปนะฮะถ้าผมสุ่มได้ไฟก็ดีนะสุ่มกัน โอกาส 0.82 โอ้สายฟ้าโอ้ อีกอันหนึ่งขอไฟขอไฟ โอ้ นี่มันเกลือหรือว่าอะไรกัน ขอสุดท้าย โอ้ นี่มันโคตรเกลือเลย ผมมีอยู่เท่าไหร่วะเนี่ยเพชรเหลือ 1,000 แล้วนะครั้งนี้ไม่ออกก็จบแล้วนะพี่ชม โอ้เกลือ skill ไฟเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็จากไปเท่านี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชม
แป๊บนึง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 
เอาไปสองจะได้ไฟอ่ะ
ไฟ 0.8ใช่ไหม
เออ
ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ออกเลยเว้ย
อ๋อนึกว่าเมื่อกี้นึกว่าตัวเองได้ไฟ
ได้ไหมได้
ไม่ได้ไม่ได้
ว่า
เดี๋ยวสุ่มอีกครั้งก่อนเลยอีกครั้งเลยอีกครั้ง
ขอได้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 
ไม่ได้ไอ้เหี้ยได้น้ำสเลย
ไอ้เหี้ยแม่งออกยากมากเลยถ้าจะโหหน้าดูนะท่านผู้ชม
โอ้
ปานน้ำไม่ค่อยเท่เลยท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมเราจากไปเลยไม่เป็นไรเราจากใจแข็งดีกว่ารอจนกว่าจะมีเนาะ AFK ไว้ไม่ดีไปก่อน
2,000 years later.